สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนังสือปกดำ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอคาดหวังว่าอยากจะมีความรักดีๆแบบคนอื่นเขาบ้าง จนกระทั่งได้มาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ตรงสเปคเธอทุกๆอย่าง หญิงสาวจึงยอมทุ่มเททุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายคนที่เธอหมายปอง แต่ทว่าหลังจากที่เธอได้คบกับชายหนุ่มอย่างที่คาดหวังเอาไว้ กลับมีพัสดุจากบุคคลปริศนาส่งมาให้กับเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น เชิญคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับชม รับฟังได้เลยค่ะ เม กล่องนี้ของแก อ่ะ มันมาส่งตั้งหลายวันแล้ว พี่ลืมบอกเลย หญิงสาวรับกล่องพัสดุมาถือเอาไว้ เธอมองชื่อผู้ส่ง พลางย่นคิ้วด้วยความสงสัย ทิตาภาคือใครกัน เธอไม่รู้จัก แต่ว่าทั้งชื่อที่อยู่ที่เขียนอยู่บนหน้ากล่องนั้น ระบุว่าส่งมาให้เธออย่างชัดเจน ไม่คุ้นชื่อคนส่งเลยพี่เอม แกสั่งของออนไลน์แล้วลืมหรือเปล่า รีบๆออกมาได้แล้ว พี่จะปิดร้าน เมย์จัดการยัดกล่องพัสดุใส่ลงไปภายในถุง ก่อนจะรีบเดินออกมาจากร้าน เธอนึกไม่ออกจริงๆว่า สั่งซื้ออะไรไป ด้วยความสงสัย เมย์จึงจัดการแกะกล่องพัสดุออกทันที อะไรเนี่ย เธอพึมพำออกมาเบาๆ เมื่อเห็นว่าสิ่งที่อยู่ภายในกล่องนั้น คือเสื้อผ้าและเครื่องสำอาง หรือว่าเธอจะสั่งซื้อไปแล้วลืมอย่างที่พี่เอ็มบอกจริงๆ ล็อกประตูเสร็จแล้ว ป่ะ กลับบ้านกันเถอะ ค่ะพี่ แล้วเจอกันนะคะ เมย์ยืนมองหญิงสาวที่เดินห่างออกไปจนลับสายตา ก่อนจะหันมาสนใจกล่องพัสดุที่อยู่ภายในถุงอีกครั้ง เธอจัดการเทของในกล่องทั้งหมดใส่ลงไปภายในถุง ก่อนจะโยนกล่องกระดาษทิ้งลงถังขยะ ในตอนนั้นเอง ซองกระดาษสีขาวก็ร่วงหล่นลงมา เมย์ก้มหยิบซองกระดาษสีขาวขึ้นมาดู ก็พบว่ามันมีกระดาษอยู่ทางด้านใน มีจดหมายด้วยเหรอ ในตอนนั้นเอง เสียงบีบแตรจากรถจักรยานยนต์ก็ดังแทรกขึ้นมา เมย์รีบถอยหลังเพื่อที่จะหลบ แต่ทว่าเสียงของชายหนุ่มที่ดังตามขึ้นมานั้น ก็ทำให้เมย์นิ่งค้างไป เพิ่งเลิกงานเหรอจ๊ะน้องเมย์ให้พี่ไปส่งห้องไหมจ๊ะ ไม่ต้อง เมย์กระแทกเสียงตอบ ก่อนจะรีบเดินหนีมาอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าชายหนุ่มก็ยังไม่ลดละความพยายาม ยังคงขับรถจักรยานยนต์ตามหญิงสาวมาเรื่อยๆ ให้พี่ไปส่งเถอะนะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง เมย์ถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่าย หลายเดือนแล้วที่ตีคนขับวินมอเตอร์ไซค์รายนี้ มาตามตื้อเธอ แม้จะปฏิเสธไปตรงๆแล้วหลายครั้ง แต่ฝ่ายชายก็ยังไม่ยอมเลิกลา
จะให้พูดอีกกี่ครั้งว่าไม่ชอบ อีกอย่างนะพี่ ฉันน่ะมีแฟนแล้ว
โห ไปมีตอนไหนอ่ะพี่ ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะพูดจนจบ เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังแทรกขึ้นมาเสียก่อน เมย์จึงใช้โอกาสนี้เดินหนีมาทั้งอย่างนั้น แม้จะมีเสียงของชายหนุ่มตะโกนเรียกไล่หลังมา แต่เธอก็ไม่สนใจ เมย์เดินกลับมาที่ห้องพักของตน ก่อนจะวางข้าวของทั้งหมดกองไว้บนโต๊ะ ด้วยความคาใจ เธอจึงหยิบซองกระดาษสีขาวขึ้นมาเปิดออกดู ภายในนั้นมีกระดาษที่ถูกเขียนข้อความเอาไว้ถึงสามแผ่น เมย์ย่นคิ้วด้วยความสงสัย เธอนั่งลงบนเก้าอี้ก่อนจะเริ่มอ่านข้อความที่ถูกเขียนอยู่บนหน้ากระดาษ สวัสดีคุณเมย์ คุณคงกำลังสงสัยอยู่ว่าจดหมายฉบับนี้คืออะไร ก่อนอื่น ฉันขอแนะนำตัวก่อนว่า ฉันชื่อว่าทิตาภา ที่จริง ฉันเคยไปทำผมกับคุณที่ร้านอยู่บ่อยๆ ฝีมือการทำผมของคุณดีมากๆ ฉันขอชมเชยจากใจจริง
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เมย์พึมพำกับตัวเองก่อนจะเริ่มอ่านข้อความบนหน้ากระดาษอีกครั้ง ที่จริงฉันอยากจะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวหลายครั้ง แต่ว่าไม่มีโอกาสเลย เมื่ออาทิตย์ก่อน ฉันแวะไปที่ร้านแต่ก็ไม่พบกับคุณ ทางร้านแจ้งกับฉันว่าคุณลาหยุด ฉันจึงพลาดโอกาสที่จะได้คุยกับคุณไป จึงได้เขียนเป็นจดหมายมาแทน ในกล่องฉันใส่เสื้อผ้าแบบที่คุณชอบกับเครื่องสำอางยี่ห้อประจำที่คุณใช้มาให้ หวังว่าคุณคงจะชอบมัน เอาล่ะ ขอฉันพูดเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน ฉันทราบมาว่าคุณกำลังคบหาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆ แต่ผู้ชายคนนั้นเขาคือสามีของฉันเอง
โอ๊ย
เมย์โยนกระดาษในมือลงบนโต๊ะ เธอตัดสินใจไม่อ่านต่อ เพราะพอจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนส่งจดหมายฉบับนี้มา ผู้หญิงคนที่เขียนจดหมายฉบับนี้ คงจะเป็นแฟนเก่าของซัน ชายหนุ่มที่เธอกำลังคบหาอยู่ในตอนนี้ เมย์เจอกับซันเมื่อเดือนก่อน หลังจากนั้นก็ติดต่อกันมาตลอด จนตัดสินใจคบกันเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เอง
พี่ซันเขาก็บอกแล้วว่าเลิกกันแล้วเลิกกันแล้วยังจะเขียนจดหมายบ้าบออะไรมาอีกไร้สาระ
เมย์จัดการขยำกระดาษ พลางโยนมันลงในถังขยะ ก่อนที่เธอจะหันไปสนใจชุดเดรสสีชมพูอ่อนที่อยู่ภายในถุง จะว่าไป ของที่ส่งมามันก็ไม่ได้แย่ ชุดนี้สวยถูกใจเมย์เสียด้วยซ้ำ ดีเลย เธอจะใส่ชุดนี้ไปเที่ยวกับซันในช่วงวันหยุด พอคิดได้ดังนั้น หญิงสาวก็หัวเราะออกมาเบาๆ
<laughs> ดีเลย ได้ชุดใหม่มาพอดี จะเอาไว้ใส่ตอนไปเที่ยวกับพี่ซัน
เสียงหัวเราะของใครบางคนดังขึ้นข้างๆหูของเมย์ ด้วยความตกใจ เมย์จึงรีบลุกออกจากเก้าอี้ พลางกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ หรือว่าเมื่อกี้เธอจะแค่หูแว่วไปเอง ในตอนนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของเมย์ก็ดังขึ้น เมื่อเธอหยิบขึ้นมาดู ก็พบว่าเป็นข้อความจากซัน แฟนหนุ่มคนปัจจุบันของเธอ
พรุ่งนี้จะไปรับนะ
เมย์อ่านข้อความพลางอมยิ้มด้วยความดีใจ ใช่ วันพรุ่งนี้เธอมีนัดกับซัน เพราะงั้นวันนี้รีบพักผ่อนให้เต็มที่จะดีกว่า เมื่อคิดได้ดังนั้น หญิงสาวก็จัดการทำธุระส่วนตัว ก่อนจะเข้านอนแต่หัวค่ำ ในช่วงกลางดึกนั่นเอง เมย์กลับรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เธอพบว่าแอร์ถูกปิดอยู่ เธอคลำหารีโมทแอร์ที่น่าจะวางอยู่บนโต๊ะข้างๆเตียง แต่ทว่า กลับคว้าไปโดนมือของใครบางคนเข้า
เอ่ออะไรอ่ะ
เมย์รีบกดเปิดไฟอย่างรวดเร็ว แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ในตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อกี้เธอมั่นใจว่าจับโดนมือคนแน่ๆ ด้วยความกลัว เมย์จึงรีบส่งข้อความหาซันแฟนหนุ่มของเธอ แต่ทว่ารอนานแค่ไหน ก็ไม่มีข้อความตอบกลับมา มันน่าแปลก ปกติแล้วไม่ว่าจะดึกแค่ไหน หากส่งข้อความไป แฟนหนุ่มของเธอก็จะอ่านแทบจะทันที เมย์เริ่มรู้สึกร้อนใจ จึงกดโทรหาซันอย่างรวดเร็ว แม้จะโทรติดต่อไป ก็ไม่มีคนรับสาย เมย์เริ่มจะเป็นกังวล จึงตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะเดินทางไปหาแฟนหนุ่มของเธอ ในตอนนั้นเอง เมย์ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น เมื่อหันไปมองก็พบกับถังขยะที่ล้มคว่ำอยู่ เมย์ก้มลงหยิบถังขยะให้ตั้งขึ้นตามเดิม แต่ก็ต้องชะงักไปเมื่อเห็นว่ากระดาษที่เธอขยำทิ้งไปนั้นถูกกางออก อีกทั้งในตอนนี้ ข้อความที่เขียนอยู่บนหน้ากระดาษแผ่นสุดท้ายกลับมีรอยคราบสีน้ำตาลเปื้อนไปเกือบถึงครึ่งแผ่น เมย์กั้นใจหยิบกระดาษพวกนั้นขึ้นมาดูอีกครั้ง ก่อนจะตัดสินใจอ่านข้อความที่ตนอ่านค้างเอาไว้ ฉันรู้ เขาคงจะบอกกับคุณว่าเขาเลิกกับฉันไปแล้ว แต่มันไม่เป็นความจริง ซันก็แค่ผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งที่กำลังจะหลอกคุณเหมือนกับที่เขาหลอกฉัน ฉันไม่โทษที่คุณเชื่อในคำพูดของเขาหรอก เพราะตัวฉันก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว และการที่ฉันมาบอกคุณแบบนี้ ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะได้เขาคืน แต่ฉันอยากจะช่วยไม่ให้คุณตกเป็นเหยื่อของผู้ชายคนนี้ คุณไม่รู้หรอกว่าเขาทำเรื่องเลวร้ายได้มากแค่ไหน ฉันถูกเขาทำร้ายร่างกาย และทำร้ายจิตใจมาโดยตลอด ฉันพยายามอดทน เพราะคิดว่าจะสามารถเปลี่ยนเขาได้ แต่ว่ามันกลับทำให้ฉันได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือสัตว์นรกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง เมย์รู้สึกสับสนไปหมด เธอรีบพลิกกระดาษอ่านข้อความในแผ่นต่อไป ลายมือในแผ่นนี้ ตัวอักษรถูกเขียนขึ้นมาอย่างลวกๆ ทำให้ค่อนข้างที่จะอ่านได้ลำบาก เมย์พยายามเพ่งสายตามอง แต่ทว่าในตอนนั้นเอง ไฟที่ห้องของเธอก็เกิดติดๆดับๆ เมย์เงยหน้าขึ้นไปมองบนเพดาน เป็นจังหวะเดียวกับที่เสียงเคาะประตูดังแทรกขึ้นมา เมย์ตัดสินใจพับกระดาษทั้งหมดใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกง ก่อนจะเดินไปดูที่ตาแมว ก็พบว่าคนที่ยืนอยู่ทางด้านหลังประตูก็คือซัน เมย์รีบเปิดประตูออกพลางส่งยิ้มไปให้ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้า พี่ซัน ทำไมไม่อ่านข้อความ โทรไปก็ไม่รับ พี่ก็รีบมาหาเมย์แล้วไง ขอพี่เข้าไปได้ไหม ด้วยความดีใจ หญิงสาวจึงกระโดดกอดแฟนหนุ่ม โดยลืมข้อความที่เขียนอยู่ในจดหมายไปจนหมดสิ้น เมย์พาแฟนหนุ่มของเธอเข้าไปนั่งที่โซฟา ก่อนจะเดินหลบเข้ามาในครัวเพื่อที่จะเอาน้ำให้กับชายหนุ่ม เสียงไอของซันดังขึ้นมาสองสามครั้ง ทำให้เมย์ตัดสินใจร้องถามขึ้น พี่ไม่สบายเหรอพี่ซัน อ๋อ เปล่า พี่ไม่เป็นอะไรหรอก งั้นเหรอพี่ ดีแล้วล่ะ ไม่งั้นพรุ่งนี้หนูก็อดไปเที่ยวกันพอดี เมย์เดินกลับออกมาจากห้องครัวพร้อมกับแก้วน้ำในมือ ชายหนุ่มรับแก้วน้ำเอาไว้ ก่อนจะดึงร่างของเมย์เข้ามาใกล้ๆ พี่มาอยู่กับเมย์ได้ไหม หืม มีอะไรหรือเปล่าพี่ พี่ต้องย้ายออกจากห้องเดิม ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี เลยอยากมาอยู่กับเมย์ ได้สิพี่ งั้นพรุ่งนี้หลังจากไปเที่ยว พี่กลับไปขนข้าวของมาได้เลยนะ หญิงสาวว่าพลางเข้าไปสวมกอดแฟนหนุ่มของตนอีกครั้ง ในตอนนั้นเองเสียงโทรศัพท์ของเมย์ก็ดังขึ้น เธอจึงผละออกจากร่างของชายหนุ่ม เดินกลับเข้าไปภายในห้องนอน เมย์หยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาดู ก็พบว่าเป็นข้อความจากเอม แต่ทว่าเมื่อเมย์กำลังจะกดเปิดดู ซันกลับเดินมาโอบร่างของเธอเอาไว้เสียก่อน รีบเข้านอนเถอะ นี่ดึกมากแล้วนะ ได้ค่ะพี่ เมย์ร้องบอกก่อนที่คนทั้งสองจะพากันเข้านอน เมื่อเห็นว่าซันหลับไปแล้ว เมย์ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูอีกครั้ง เธอเห็นข้อความของเอมที่ส่งมาพร้อมกับแนบลิงก์อะไรบางอย่างมาด้วย
เมแกเห็นหรือยัง
เมย์อ่านข้อความพลางกดเข้าไปในลิงก์ที่ถูกแนบมาด้วย แต่ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน ก็ยังไม่สามารถกดเข้าลิงก์ที่แนบมาได้เลย เมย์กลัวว่าแฟนหนุ่มจะตื่นขึ้นมาเสียก่อน จึงเข้าไปในห้องน้ำพลางกดลิงก์ที่เอมส่งมาอีกครั้ง แต่แล้วภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ ก็ทำเอาเมย์ถึงกับนิ่งค้างไป ภาพที่เห็นคือร่างของชายคนหนึ่ง ที่ถูกเบลอเอาไว้แทบจะทั้งหมด ที่เห็นชัดที่สุด คือรูปภาพใบหน้าของชายหนุ่ม ที่แปะอยู่ด้านข้าง
นะท่านพี่ พี่ซันไม่ใช่เหรอ
เมย์รีบเลื่อนลงมาอ่านพาดหัวข่าว แต่นั่นกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกชาไปทั้งร่าง เหตุสลดกลางกรุง ชายหนุ่มโดนฆ่าปาดคอ ซ้ำถูกแทงอีกทั่วร่าง ดับอนาถคาห้องพัก ผู้ก่อเหตุอ้างถูกทำร้ายร่างกาย ตำรวจโยงปมหึงหวงเป็นเหตุ ข่าวนี่มันอะไรกัน เมย์รีบกดโทรศัพท์หาเอม แต่ทว่ากลับไม่มีคนรับสาย หญิงสาวรู้สึกสับสนไปหมด ถ้าสิ่งที่เธอกำลังอ่านอยู่คือเรื่องจริง แล้วพี่ซันคนที่มาหาเธอที่ห้องล่ะ คือใครกัน เมย์คิดไม่ตกเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนนั้นเอง หญิงสาวก็นึกถึงจดหมายที่เธอได้รับมา เมย์หยิบกระดาษที่ถูกพับเอาไว้ออกมาจากกระเป๋ากางเกง เพื่ออ่านต่ออย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้มีผู้หญิงคนไหนจะต้องโชคร้ายเหมือนกับฉันอีก ฉันจะจัดการจบเรื่องพวกนี้เอง ไอ้ผู้ชายเฮงซวย เพราะมันทำให้สภาพของฉันต้องย่ำแย่ เหมือนกับคนตายทั้งเป็น มาถึงตอนนี้คุณคงจะจำฉันได้แล้วใช่ไหม เมย์ได้แต่นิ่งค้างไป ก่อนจะหวนนึกถึงลูกค้าที่มักจะเข้ามาทำผมกับเธอบ่อยๆ ใช่ เธอนึกออกแล้ว ผู้หญิงคนที่มักจะมีรอยเขียวช้ำตามร่างกาย เมย์จำใบหน้าของเธอคนนั้นได้ดี แม้จะมีเมคอัพกบเอาไว้ แต่รอยช้ำบนใบหน้าก็ยังสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ครั้งสุดท้ายที่เมย์ได้พบกับลูกค้าคนนั้น คือเธอเข้ามาขอให้เมย์ซอยผมให้ ตัวของเมย์เองยังจำคำพูดของหญิงสาวคนนั้นได้อยู่เลย ตัดมันออกไปให้หมดเลยค่ะ ฉันไม่ต้องการมันแล้ว ในตอนนั้นเอง เมย์ยังคิดอยู่เลยว่าน่าแปลก กว่าจะไว้ผมมายาวได้ขนาดนี้ จะให้ตัดออกหมด ถึงมันจะน่าเสียดาย แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เธอก็ขัดไม่ได้ เมย์ก้มลงอ่านข้อความที่เขียนอยู่บนหน้ากระดาษต่อ ก่อนจะเบิกตาค้างด้วยความตกใจ ตอนนี้ฉันฆ่าไอ้ผู้ชายชาติชั่วคนนั้นแล้ว ฉันปาดคอมันแล้วก็แทงมันซ้ำๆ เพื่อตอบแทนให้กับสิ่งที่มันทำอย่างสาสม คุณควรจะขอบคุณฉันนะ ที่ช่วยคุณจากผู้ชายชั่วๆคนนี้ ฉันหวังว่าคุณคงจะชอบของขวัญชิ้นนี้ที่ฉันมอบให้คุณนะ ข้อความบนหน้ากระดาษจบลงเพียงเท่านี้ เมย์ได้แต่นั่งตัวสั่นด้วยความกลัว หากสิ่งที่เธอเพิ่งจะรับรู้มาคือความจริง แล้วคนที่นอนอยู่บนเตียงคือใครกัน เมย์เปิดประตูห้องน้ำออกอย่างช้าๆ แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบว่าบนเตียงไม่มีร่างของชายหนุ่มอยู่เลย เธอรีบปิดประตูห้องน้ำไว้ตามเดิม พลางลงกลอนล็อกมันเอาไว้ เมย์พยายามคิดว่าจะทำยังไงต่อไปดี ในตอนนั้นเอง เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เมย์พยายามนิ่ง แต่ทว่าเสียงเคาะประตูก็ยังคงดังขึ้นไม่ยอมหยุด ยิ่งเมย์เงียบ เสียงเคาะก็ยิ่งดังขึ้น ซ้ำยังรุนแรงขึ้นอีกด้วย ในตอนนี้เมย์เริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว เธอร้องไห้ออกมา พลางพยายามกั้นเสียงของตนเอาไว้อย่างสุดกำลัง ในตอนนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เมื่อเห็นว่าเป็นเอมที่โทรเข้ามา เธอจึงรีบกดรับสายทันที พี่เอม พี่เอมช่วยเมย์ด้วย พี่เอม เมย์ แกเป็นอะไรอ่ะ โอเคไหม เอม พี่เอมช่วยเมย์ด้วย เมย์ยังคงพูดประโยคเดิมซ้ำๆ จนเป็นลมหมดสติไป เธอรู้สึกตัวอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองอยู่ที่บ้านของเอม หญิงสาวเจ้าของร้านทำผมที่เธอทำงานอยู่ด้วย อ้าวเมย์ตื่นแล้วเหรอ เมื่อคืนแกทำพี่ตกใจหมดเลยนะเว้ย แล้วทำไมไปขังตัวเองไว้ในห้องน้ำแบบนั้นน่ะ พี่เอมพี่ พี่ เมย์ร้องไห้ออกมา พลางกอดร่างของหญิงสาวเอาไว้แน่น ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวเองประสบพบเจอมาให้กับคนตรงหน้าฟัง เมื่อเอมได้ฟังดังนั้น ก็รีบพาเมย์ไปทำบุญที่วัด เผื่อว่าเจ้าตัวจะสบายใจขึ้นมาได้บ้าง หลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อย เมย์ก็ขอพักอยู่กับเอมไปก่อน เพราะยังไม่กล้าที่จะกลับไปที่ห้องของตัวเอง ฉันไม่มีปัญหาหรอก แฟนฉันน่ะ มันไม่อยู่ห้องช่วงกลางคืนอยู่แล้ว เพราะว่าต้องออกไปขับแท็กซี่รอบดึก กว่าจะกลับมาก็เช้าพอดีนั่นแหละ ขอบคุณมากนะคะพี่เอม ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากหรอก อ่ะรอแป๊บนะ เดี๋ยวพี่แวะซื้อพวงมาลัยก่อน เอมว่าพลางหันไปเลือกซื้อพวงมาลัยจากยายแก่ๆที่นั่งกลางแผงขายอยู่ข้างทาง ในระหว่างที่เอมกำลังเลือกพวงมาลัยอยู่นั้น เมย์กลับรู้สึกได้ถึงสายตาของใครบางคนที่กำลังจ้องมองมาที่เธอ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังจ้องมองมาที่เธอตาแทบไม่กระพริบ ไอ้ดนไปจ้องพี่เขาทำไม หญิงชราตีไปที่แขนของเด็กหนุ่มเบาๆ ทำให้เขายอมละสายตาไปจากเมย์ หลังจากที่เอมเลิกซื้อพวงมาลัยเสร็จ หญิงสาวทั้งสองคนก็เดินจากไป ไม่เห็นว่าคนทั้งสองเดินไปจนลับสายตาแล้ว หญิงชราจึงร้องถามหลานชายของตนทันที ไอ้โดนเอ้ย เอ็งไปจ้องหน้าพี่เขาทำไมอะฮะ เด็กหนุ่มมีท่าทีลังเล ก่อนจะตัดสินใจพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกักว่า ก็ ก็พี่สาวคนนั้นน่ะ มีผู้ชายน่ากลัวน่ากลัวเดินตามหลังมาติดๆเลย หน้าขนลุกชะมัด เลือดเงี้ยท่วมเต็มตัวเลยนะยาย เพ้อเจ้อ เอ็งมันเพ้อเจ้อ รีบไปร้านเจ๊แมวได้แล้วไป เดี๋ยวทางนี้ยายเก็บร้านเอง ไปไป